การทางพิเศษแห่งประเทศไทยส่งจดหมายเตือนการเรียกเก็บค่ารักษาบัญชีสำรองในบัตร Easy Pass ที่ไม่มีการใช้งานเกิน หนึ่ง ปี โดยเริ่มทยอยส่งจดหมายเตือนตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเริ่มตัดเงินในบัญชีตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ในอัตราเดือนละ ยี่สิบห้า บาท และหากถูกหักเป็นศูนย์บาท จะดำเนินการยกเลิกการใช้งานและปิดบัญชีบัตรในที่สุด เนื่องจากกทพ.มีต้นทุนในการจัดหาบัตร Easy Pass และการดูแลรักษาบัญชีในบัตรที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเพิ่มสูงขึ้น จึงมีความจำเป็นต้องเรียกเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าว ทั้งนี้ขอแนะนำให้ผู้ใช้บัตร Easy Pass คืนใช้ทางพิเศษ หรือเติมเงินค่าผ่านทางเพียงปีละหนึ่งครั้ง และขอเชิญชวนให้อัปเดตบัตรเป็น Easy Pass Plus เพื่อให้ใช้ได้ทั้งระบบ M-Flow ในอนาคต การทางพิเศษแห่งประเทศไทย คู่ใจผู้ใช้ทาง